คน introvert อ่ะไม่ชอบคุยกับคนชอบอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงทำธุรกิจเครือข่ายได้ไหมมันจะสำเร็จได้ไหมแม็กบอกงี้เลยว่า ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และดีไม่ดีจะทำได้ดีกว่า extrovert ในบางมุมด้วยซ้ำคน introvert ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ไม่พบปะผู้คนไม่พูดอะไร แต่ลองนึกในมุมนี้ดูนะ ถ้าวันนี้คน introvert ออกมาพูดออกมาขายออกมาแนะนำบอกต่อ คนรอบตัวเขาอยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง ถ้าไอคนนี้ออกมาพูดอะแม่งต้องดีจริงว่ะไม่งั้นมันไม่พูดไม่ไม่แนะนำบอกต่อแน่ๆ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่แบบน่าเปิดใจลองฟังดู คุณมีจุดเด่นทางด้านที่แบบว่าความเป็นส่วนตัวการเรียนรู้ศึกษาที่มากกว่าคนอื่น การที่ตัดสินใจตอนที่อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่เวลาที่คุณออกมาเมื่อไหร่ นั่นคือคนรอบตัวคุณจะรู้ว่าคุณมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ถ้าออกมาพูดปั๊บเออนั่นแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง การที่สำเร็จในเครือข่ายมีอยู่หลายรูปแบบนะผู้นำโฟกัสการสร้างทีมก็เป็นความสำเร็จอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถามว่า introvert ไม่อยากมีทีมอะเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่เหมาะถามว่าสำเร็จได้ไหมได้ ในองค์กรแม็กเยอะแยะเลย ซึ่งส่วนใหญ่นะเป็นขายออนไลน์ คนตั้งแต่มียอดหลักแสนหลักหลายแสน หรือแม้กระทั่งยอดขายหลักล้าน ต่อเดือนไม่มีทีมก็มี สิ่งที่เขามีคือเครือข่ายผู้บริโภคที่เป็นผู้บริโภคที่ใช้สินค้าจริงๆ และ reorder จริงๆ วันนี้จะสร้างทีมหรือไม่สร้างทีมอยู่ที่เป้าหมายของคุณในการเข้ามาทำธุรกิจนี้ คุณต้องการรายได้แบบไหน Active Passive คุณต้องการผลลัพธ์แบบไหน คุณออกแบบเองได้ในธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างทีมอย่างเดียวก็ได้